ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุมภ์ ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้เป็นแบบ Timeless นะคะ ก็คือดูเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็จะโฟกัสไปในความรักความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหากันอยู่ค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมามาห่างเหินนะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนมีคู่ที่กำลังทะเลาะกันอยู่อะไรแบบนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้ยังคงไปต่อได้ไหมนะคะแล้วก็ทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยกวางปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดมาเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าสถานการณ์ที่กวางพูดมาค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อย1เหตุการณ์2เหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ก็ไปดู EP อื่นๆได้นะคะ เพราะว่า ชีวิตเราเนี่ยมีเป็นพันเป็นร้อยสถานการณ์เลยนะคะ ดังนั้น ในคลิปหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมนะคะมาดูกันก่อนค่ะ ใบแรกค่ะเป็นไพ่6ไม้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ใน EP นี้ค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางค่ะ อยู่ไกลกันไม่ได้เจอกันบ่อย นานๆทีเจอกันที เดือนหนึ่งอาจจะเจอกันครั้งสองครั้งนะคะ หรือบางคนเนี่ยทั้งเดือนก็อาจจะไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลยก็เป็นไปได้ มันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันมีปัญหานะคะ ความรักความเอาใจใส่เนี่ยมันลดน้อยลงไปนะคะนะการรับฟังกันเนี่ยก็ลดน้อยลงไปเช่นเดียวกันนะคะ บางคนเนี่ย เหมือนอยู่กันด้วยความเคยชินไปแล้วอ่ะ เจอกัน Good Morning นะคะ ตอนเย็นทานข้าวกันนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ มีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นร่วมกันอีกแล้วนะคะ มันก็เป็นความรักที่แบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะนะมันก็อาจจะทำให้ความรักมันสั่นคลอนหรือคุณอาจจะรู้สึกน้อยใจเขาก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ The Moon นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีมีนค่ะนะหรือไม่ค่ะไพ่ใบนี้อาจจะมาบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะบางคนเนี่ยอยู่ไกลกันด้วยนะคะแล้วก็อยู่ในลักษณะที่ไม่ชัดเจน มันก็ทำให้เรายิ่งกังวลยิ่งสับสนยิ่งวุ่นวายใจไปเลยนะคะนะ หรือไม่นะคะอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้รับการเปิดเผยก็ได้นะ เราอาจจะต้องเป็นคนที่อยู่ในเงานะคะหรือเขาเนี่ยต้องเป็นคนที่อยู่ในเงาของเรา มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ดูแล้วอีลุงตุงนางนะคะ หรือบางทีเรา รู้สึกได้ว่า เขาอาจจะปิดบัง ซ่อนเร้นอะไรบางอย่างรู้สึกว่าเหมือนมีความลับกับเรารู้สึกว่าเปลี่ยนไปแบบนี้ก็ได้นะคะนะตอนแม่ค่ะมีไพ่เด็กถือไม้นะคะคนที่คุณคุยอยู่ค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะธาตุไฟก็มีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะบางคนอาจจะไปเจอในลักษณะที่ว่า คนคนนี้ ดูแล้วโฟกัสอยู่กับตัวเอง นะยังไม่ค่อยโต ไม่ค่อยวางแผนในเรื่องของอนาคตทำให้คุณกังวลก็ได้นะคะ กังวลว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันไปได้ตลอดรอดฝั่งไหมมันจริงจังไหมมันมีอนาคตไหมอะไรแบบนี้นะคะนะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ รู้สึกเบื่อก็ได้นะคุณอาจจะรู้สึกเบื่อเขาหรือไม่คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเขาอ่ะไม่ค่อยสนใจเราเบื่อเราแบบนี้นะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยอ่ะมันประมาณว่า เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอ่ะณวันเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกคุยกันแล้วมันดีเนาะ แต่พอไปอีกวันนึงเนี่ย เริ่มเปลี่ยนไป นะแล้วพออีกวันนึงกลับมาดีกันอีกแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นในรูปแบบนี้ทำให้เรารู้สึกมึนงงไงว่าเราจะเชื่อใจเขาได้หรือเปล่า นะมันก็เป็นปัญหา ในชีวิตคู่ได้เหมือนกันเนอะเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะดูแล้วไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะไม่ค่อยในสม่ำเสมอเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเวลาก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ก็ได้ มันไม่สม่ำเสมอแบบนี้นะคะต่อมาค่ะมีไพ่ High Priestess นะคะแล้วก็ตามด้วย สามเหรียญบางคนอาจจะอยู่ในรูปแบบนี้ค่ะคืออาจจะเลิกลากันไปละคือลดสถานะมาแล้วนะคะกลายเป็นเพื่อนกันกลายเป็นเพื่อนร่วมงานคนรู้จักพี่น้องอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ายังคงติดต่อกันอยู่ยังคงพูดคุยกันอยู่นะแต่ว่าเขาอาจจะทำกับเราเหมือนแฟนอะ ทำกับเราเหมือนแฟนทำให้เรารู้สึกสับสนวุ่นวายเอ๊ะยังไงอะความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ไหม หรือไม่คุณอาจจะไปเจอในลักษณะที่ว่าคือเราเลิกกันไปแล้วลดสถานะกันไปแล้วแต่ว่าเขามีใหม่ไปแล้ว แต่ว่ายังกลับมาพูดคุยกับเรามันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วงงๆนะงงๆแบบสับสนนะคะเพราะว่ากวางเห็นมีไพ่ทั้ง The Moon แล้วก็มีไพ่ High Priest เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่สับสนวุ่นวายนะในคลิปนี้นะคะอ่ะใครที่มีสถานการณ์ประมาณนี้นะคะนะอย่างหนึ่งสองอย่างนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกัน ไปต่อกันค่ะว่า จะเป็นยังไงเนาะ เรายังคงเชื่อใจเขาได้ไหม มาดูไพ่จะบอกอะไรบ้างค่ะใบแรกค่ะเป็นไพ่ Strength ค่ะ ตามด้วย2ถ้วยค่ะ แล้วก็ King of Wands ค่ะ ถามว่าความสัมพันธ์นี้ยังคงไปต่อได้ไหมดูจากไพ่ละ2ถ้วย Strength King of Wands ไปต่อได้แน่นอนค่ะนะไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตามนะยังคงไปต่อได้ยังพูดคุยกันอยู่ได้ยังมีเขาอยู่ในชีวิตได้นะคะ แต่ว่า เขาคนนี้นะคะถ้าคุณหวังว่าเขาจะเปลี่ยนนิสัย นะถ้าเขาจะเปลี่ยนนิสัยเป็น แบบเหมือนแรกที่เราเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะเปลี่ยนนิสัยให้ดีขึ้น ตามที่คุณคาดหวังเนี่ย อันนั้นน่ะลืมไปได้เลย กวางคิดว่าเขาไม่เปลี่ยนนะ เป็นคนที่แบบอาจจะอีโก้เยอะด้วยซ้ำ เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นนะคะ เขาก็ยังคง ยืนยันในนิสัยของเขาความคิดของเขานะคะเราอาจจะต้องถ้าอยากไปต่อเราอาจจะต้องแบบว่าพยายามเข้าใจในตัวตนของเขานะตอนนี้นะคะ นะ มาดูบางคนเนี่ยไปเจออย่างที่กวางบอกในช่วงแรกว่าอาจจะไปเจอคนที่เขา ไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหม คุณก็อาจจะต้อง เป็นแบบนี้อยู่อ่ะต้อง คือเขาก็อาจจะยังไม่มีเวลาอยู่เหมือนเดิมนะคะเขาก็อาจจะเลือกงานมากกว่า นะคะ อาจจะไม่ค่อยถามไม่ค่อยใส่ใจอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคงไปได้เรื่อยๆยังคงมีความรักให้กันแต่ความรักเนี่ยมันอาจจะแบบ ไม่ได้สวีทหวานฉ่ำอ่ะ ไม่ได้เหมือนที่คุณเจอกันในวันแรกอะไรเงี้ยมันยังคงแบบมีความรักที่ห่วงใยกันและกันแบบนี้หวังดีกันและกันแบบนี้นะคะ นะ อย่างบางคนเนี่ยที่แบบว่าเลิกลากันไปแล้วยังอยู่ในชีวิตของกันและกันเขาก็ยังคงห่วงใยกันอยู่เขายังห่วงใยคุณอยู่นะคะ มาดูต่อค่ะว่ามีอะไรบ้างนะมีไพ่6เหรียญค่ะ แล้วก็ Justice ค่ะ เดี๋ยวกวางจะไปทำคลิป ให้กับความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วอีกครั้งหนึ่งนะหรือว่าในตอนนี้มันก็จะมีแบบ EP อื่นๆอยู่นะคะสามารถไปดู EP เก่าๆได้นะคะก็เป็น Timeless เหมือนกันเนาะไปเลือกดูเอานะ มาดูต่อนะคะแล้วก็มีไพ่5ดาบนะคะ มันเป็นความรักที่ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันแหละ มันก็ต้องอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ว่า ตัวเราเนี่ย อาจจะ ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรที่เขาเยอะ ถ้าคุณไปโฟกัสที่เขาเยอะ หรือไปคาดหวังที่เขาเยอะมากเกินไป คุณจะรู้สึกน้อยใจ คุณจะรู้สึกเหมือนคุณโดนทอดทิ้งอ่ะ แต่จริงๆไพ่มันขึ้นมาว่าเขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะ เขาก็ยังคงรักและรู้สึกดีกับคุณอยู่ นะ ยังคงหวังดีกับคุณอยู่ นะคะ นะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ ว่าความคิดของเขาเป็นยังไง 8ถ้วยนะคะ ใน EP เนี้ยน่าจะเคยแบบ น่าจะมีการแบบเลิกลางอนกันแบบถึงขั้นเลิกลากันก็มีนะ สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็9ถ้วย เขาอะในความคิดของเขาอะเขาก็รู้นะว่าเขาอะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่สามารถที่จะเติมเต็มคุณได้นะคะแต่อยากให้รู้ไว้ว่าการมีคุณเนี่ย เขายังรู้สึกมีความสุขอยู่ นะเลข9คือเลขแห่งความสุข นะคะเขายังมีความสุขอยู่นะเขา รู้ว่า ไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณคาดหวังได้ตลอด ไพ่4ถ้วยคือไพ่แห่งการคาดหวังค่ะ บางทีเราอาจจะคาดหวังกับเขามากเกินไป อย่างคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็อาจจะคิดในใจก็ต้องคาดหวังสิก็อยากให้เขาชัดเจนเนาะ แต่ว่าตัวเขาก็อาจจะแบบค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ อยากที่จะ คงอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ มีกันและกันแบบนี้อะไรอย่างแบบนี้ไปก่อนนะคะ นะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ work แล้ว คุณแค่ถอยออกมาค่ะ นะค่อยๆถอยออกมาทีละ step ก็ได้นะไม่ต้องแบบถอยมาตู้มเดียวอะไรเงี้ยค่อยๆถอยมาค่อยๆห่างจากเขามานะคะ นะยังไง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่กวางอยากให้คุณโฟกัสที่ตัวเองก่อนใจตัวเองก่อนนะคะนะอย่าให้เหมือนแบบ down มากเกินไปอย่างเงี้ยนะคะประคองจิตใจตัวเองก่อนนะคะถ้าเกิดว่าเรา down มากเกินไป เราไปอยู่กับใครเราก็ไม่มีความสุขอะ จริงไหม นะคะอ่ะ ความคิดเขาเรารู้แล้วเนอะว่าเขายังอยากที่จะมีคุณอยู่นะคะอันนี้ก็คือน่าจะตอบปัญหาได้ละ คราวนี้กวางมาดูไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะว่าเขาอยากมีอะไรแนะนำบ้างนะคะ There is something better นะคะ ไพ่ก็บอกว่าอย่างที่กวางพูดไปเมื่อกี้เลยนะคะว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่ work แล้วความสัมพันธ์นี้มัน red flag แล้ว แค่เดินออกมา แค่เดินออกมาไม่ต้องกลัวว่าอนาคตจะไม่เจอใคร อนาคตคุณจะเจอใครที่ดีกว่านี้ก็ได้ นะคะนะ บางทีคุณอาจจะปิดกั้นมากเกินไป นะคะแต่ว่า เนี่ยไพ่อะบอกขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปต่อคนนี้นั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เจอใครที่ดีกว่าคุณจะเจอแน่นอนนะคะคุณจะเจอแน่นอนจะช้าจะเร็วยังไงคุณก็ต้องเจอนะคะ นะ นี่ก็คือไพ่อะไรเนี่ยเดี๋ยวว่า <laughs> Angel Answer นะคะก็คือไพ่แนะนำของ เทวดานะอ่ะเดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่ข้อความอีกนิดนึงละกันนะไม่อยากให้มันยาวมาก มาดูซิว่าเขา คิดอะไรนะคะ เขาบอกว่า เขาเนี่ยจะพยายามให้เห็นถึงความเขาจะพยายามทำให้คุณเนี่ยเห็นถึงความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ารอได้ ไปต่อรอไม่ได้ถอยออกมานะคะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะอย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากนะอะไรที่ดีก็รับเอาไว้อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งมันไปนะคะหรือว่าจะมาเช็คดวงกับกวางก็ได้นะคะสิ่งที่กวาง ต้องการเลยก็คือชื่อเล่นของคุณแล้วก็ชื่อเล่นของเขาถ้าคุณไม่มีวันเดือนปีเกิดไม่เป็นไรค่ะนะถ้าไม่สะดวกใจในการที่จะให้รูปถ่ายหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องค่ะขอแค่ชื่อเล่นก็พอนะคะข้อมูลของทุกท่านคือความลับนะคะ ต่อมาค่ะมาดูข้อความในใจนะคะเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ นะคะกวางคิดว่าเขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลามันมีไพ่2ถ้วยขึ้นมาไพ่ Strength ขึ้นมา เขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่ นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมามา เป็นห่วงกันและกันหวังดีซึ่งกันและกันแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เขาอยากที่จะขอโอกาส อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วครั้งนี้เขาอยากจะทำให้ดีที่สุด ในช่วงต้นเนี่ย ในคลิปนี้นะคะที่เราพูดถึงสถานการณ์ว่าคนคนนี้ ไม่ค่อยเปลี่ยนใช่ไหม ครั้งนี้ไม่แน่นะคะ เขาอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ นะ นะคะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแบบเต็มร้อยแต่ว่า ก็ นะ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะคะ นี่คือข้อความของ เขานะคะอันนี้เรื่องราวของชาวธาตุลมจบลงแล้วนะคะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์นะคะ